อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ผมสอนฟรีไว้ในช่อง YouTube ชื่อช่องอาชีพแก้จน BELL Channel นะครับขายปลาหมึกย่างอาชีพแก้จนนะครับทุกคนนะจากประสบการณ์ผมขายมาประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับจากอาชีพนี้นะทุกท่านนะสำหรับท่านไหนที่อยากมีอาชีพนะครับจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับทุกคนนะทุกวิธีการทำปลาหมึกเทคนิคทำยังไงนะครับปลาหมึกสั่งจากที่ไหนวิธีทำทำยังไงนะครับทุกอย่างทุกขั้นตอนผมสอนฟรีนะครับไว้ในช่อง YouTube นะครับทุกคนดูครับ ขายปลาหมึกย่างไม้สิบบาทยี่สิบบาทครับยอดขายเฉลี่ยวันละ หกเจ็ดพัน บาททุกวันนะครับสร้างรายได้ยอดขายเดือนแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้ผมได้ทุกเดือนนะครับจากระยะเวลาการขายมามากกว่าสิบเอ็ดปีนะครับทุกคนครับนี่ครับ ดูครับทุกท่านนะนี่จะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะทุกคนนะห้าไม้เนี่ยดูดูครับชุดหนึ่งหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบนะครับทุกคนดูครับนี่ในตะกร้าเนี่ยทุกคนเห็นไหมลองดูนะครับถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้นะว่าเราจะสำเร็จกับอาชีพไหนนะทุกคนนะทุกอาชีพมีความเสี่ยงนะแต่เสี่ยงถ้ามันคุ้มอ่ะลองเสี่ยงเถอะนะทุกคนนะเนาะเริ่มต้นจากขายคางก่อนก็ได้นะครับเริ่มต้นไม่รู้ว่าจะซื้อคางจากที่ไหนเข้าแมคโครไปเลยฮะทุกคนนะคางหนวดหมึกยักษ์ปีกมีหมดนะทุกคนนะวิธีการทำผมสอนฟรีนะครับไว้ทุกอย่างไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเนี่ยครับทุกคนฮะขายปลาหมึกย่างครับพลังของไม้สิบบาทครับ โอ้โหดูครับไข่ปลาหมึกอาเจนก็ยังย่างไม่ทันเลยนะทุกคนนะชุดนี้อีกอ่ะเนี่ยครับเห็นไหมฮะดูครับน้ำจิ้มก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับดูครับนี่พลังของไม้สิบบาทครับทุกท่านนะเนี่ยครับลูกค้าก็มายืนรอซื้อทุกคนนะเต็มเตาอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมครับฝนเพิ่งตกเสร็จนะทุกคนนะวันนี้วันพฤหัสนะครับนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับฝนเพิ่งตกเสร็จเพิ่งหยุดนะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับลูกค้าก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยนะทุกคนเนาะนะครับใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะทุกคนเนาะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับแล้วฤดูหนาวอ่ะปลาหมึกย่างจะเป็นอะไรที่ขายดีนะครับเพราะมันเป็นของร้อนเนาะทุกคนเนาะเขาชอบกินกับอะไรที่มันเป็นฤดูหนาวอากาศเย็นๆแบบนี้เนาะทานแก้มเบียร์ทานเล่นนั้นดูลูกค้ายืนรอซื้อนะครับลามไปถึงร้านข้างๆเลยนะครับทุกคนนะลามไปถึงร้านข้างๆเลยนะครับเนี่ยครับก็บางครั้งก็เกรงใจเขาเหมือนกันนะครับเพราะมันใกล้เข้าฤดูกาลนะครับของการปิ้งย่างแล้วคือฤดูหนาวแล้วทุกคนเนาะเนี่ยครับพลังของไม้สิบบาทยี่สิบบาทฮะเต็มเตาเลยครับทุกท่านนะนะใครอยากมีความรู้ใครอยากมีอาชีพใครอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube กันเอาเองนะครับ ชื่อช่อง YouTube ชื่อช่องอะไรวิธีการทำปลาหมึกทุกอย่างผมสอนในช่อง YouTube ชื่อช่องอาชีพแก้จน BELL Channel นะครับลองไปเลื่อนหาดูนะครับทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับเสียสละระยะเวลาหน่อยเนาะทุกคนเนาะอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ต้องหาช่องทางหารายได้เพิ่มนะครับทุกคนเนาะถ้าเราอยู่เฉยๆมัวแต่ภาวนามันมันไม่มาหรอกฮะรายได้ทุกคนเนาะต้องลองออกไปเสี่ยงดูนะครับทุกคนนะลองออกไปเสี่ยงลองออกไปใช้ชีวิตดูเนาะทุกคนเนาะไม่ว่าท่านจะขายอะไรนะคิดอยากจะขายอะไรน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกขนมปังผลไม้อะไรก็ลองดูเนาะทุกคนเนาะบาร์บีคิวเป็นปลาหมึกย่างเป็นไส้กรอกเป็นลูกชิ้นอะไรอ่ะของขายอ่ะทุกคนเนาะลองลองไปดูครับลองดูนะทุกคนเนาะเนี่ยครับลองดูครับดูครับทุกคนฮะเนี่ยมาอีกแล้วฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่ไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องขายแต่ปลาหมึกย่างหรอกนะครับขอแค่ให้เริ่มต้นท่านเริ่มต้นจากการค้าขายนี่แหละทุกคนนะขายของกินน่ะดีที่สุดฮะ ของกินเนี่ยผมอยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วนะครับทุกคนนะผมไม่ได้ขายเสื้อผ้านะเมื่อก่อนก็เจ๊งจากเสื้อผ้ามาเหมือนกันแหละเนาะเลยมาจับจุดได้จากของกินเนี่ยขายปลาหมึกย่างนะครับเป็นของทานเล่นแบบนี้แหละทุกคนนะกลุ่มลูกค้ามันเยอะนะครับนะครับแล้วเราขายไม้สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเด็กมีเงินสามสี่สิบบาทเหลือจากโรงเรียนมาเขายังกินได้นะทุกคนนะดูครับเต็มเตาเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหทุกคนฮะอย่าประมาทพลังของไม้สิบบาทนะครับกำไรห้าบาทสิบบาทนะครับ เศรษฐีทุกคนเริ่มจากกำไรห้าบาทสิบบาทนะเราได้กำไรห้าบาทสิบบาท เดี๋ยวมาวันข้างหน้ากำไรมันก็จะเป็นร้อยบาทนะครับพันบาทนะวันหมื่นบาทอะไรแบบนี้นะทุกคนเนาะเขาเริ่มต้นจากตรงนี้กันทั้งนั้นนะครับถ้าคิดจะค้าขายจะเอากำไรวันเดียวเลยวันละหมื่นสองหมื่นนะไม่ไม่ไม่ต้องมาค้าขายหรอกครับทำไม่ได้หรอกฮะยังไงคุณทำคุณก็เจ๊งครับเนาะยังไงคุณทำคุณก็เจ๊งครับถ้าคุณจะต้องการมาขายของให้เอากำไรวันละหมื่นนี่ขายของแบบนี้ขายของตลาดนัดขายปลาหมึกแบบนี้มันทำไม่ได้ค่อยได้นะทุกคนเนาะนะครับมันทำไม่ค่อยได้นะครับถ้ากำไรวันสี่ห้าพันบาทนี่เออว่าไปอย่างสี่ห้าหกเจ็ดพันเนี่ยผมเคยทำได้นะถ้าเป็นกำไรวันละหมื่นสองหมื่นบาทนี่ก็ จะเป็นงานลอยกระทงนะยอดขายผมวันหนึ่งก็สูงสุดก็ประมาณวันละสามสามหมื่นสองนะวันสามหมื่นสองพันบาทนะฮะลอยกระทงผมจะขายประมาณสามวันนะครับสามวันผมก็ได้เกือบโอ้โหนะครับได้เกือบแสนแล้วนะครับนะในการขายปลาหมึกย่างสามวันในวันลอยกระทงนะทุกคนนะนะครับลองดูนะครับอาชีพนี้นะครับทุกคนนะสร้างอาชีพให้คนในประเทศไทยได้เยอะแยะนะครับทุกคนนะขอให้ทุกท่านอดทนอดกลั้นนะครับในการค้าการขายนะครับไม่ใช่ขาย สองสาม วันขายไม่ได้หยุดละ ขายเดือนหนึ่งไม่ได้หยุดละต้องพยายามพัฒนาสินค้าพัฒนาร้านของเราเนาะทุกคนเนาะให้ลูกค้าติดใจให้ลูกค้าซื้อซ้ำให้ได้เนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับ นะครับหัวใจของการขายคือต้องอดทนฮะ ถ้าเราจะมาอาชีพค้าขายเนี่ยมันหนีไม่พ้นฝนหนีไม่พ้นแดดนะทุกคนนะนะถ้าอยากสบายก็นอนเท่ๆอยู่บ้านไปเนาะทุกคนเนาะนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับคำว่าอยากสบายนอนเท่ๆอยู่บ้านไปเนี่ยทุกคนนะนะครับแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเท่ๆนอนอยู่บ้านสบายๆอ่ะไม่มีแดกเยอะนะครับทุกคนนะนะครับตามจริงๆนะครับอยากสบายก็นอนอยู่บ้านไปผมชอบมากเลยนะผมเลื่อนไปเจอเพจเพจหนึ่งมานะครับทุกคนนะเนาะอยากสบายไม่กล้าขายไม่กล้าออกกล้องออนไลน์ก็ไม่กล้าขายของตลาดนัดก็ไม่กล้าขายหน้าบางนะครับอายนะครับกลัวเพื่อนล้อนะครับอาชีพนี้ครับสร้างเศรษฐีมามากมายแล้วนะครับผมสร้างบ้านเงินสดได้จากอาชีพนี้หลังล้านกว่าบาทนะทุกคนนะนะครับผมเก็บเงินสร้างบ้านให้พ่อให้แม่นะครับทุกคนนะเนาะนะครับอย่าประมาทนะครับทุกอาชีพมีค่ามีเกียรติเนาะทุกคนเนาะจริงจังกับมันดูครับเนาะมันไม่ไม่แน่หรอกครับทุกคนนะท่านจากเจ๊งจากอาชีพอื่นมาอาจจะสำเร็จกับอาชีพนี้ก็ได้เจ๊งจากอาชีพนี้ท่านไปสำเร็จกับอาชีพอื่นก็ได้นะครับนะครับชีวิตของเรามันมีจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะทุกวันทุกเวลาเราต้องคิดหาทางออกให้มันได้ทุกคนเนาะต้องสู้กับชีวิตไปนะครับเนาะอย่ามัวท้อกับอะไรกับมันมากมายนะครับทุกคนเนาะนะครับฝนตกได้มันก็หยุดได้นะบางวันเจอฝนบ้างก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะนะครับอาชีพเนี่ยสบายใจสุดแล้วฮะไม่ต้องมีเจ้ามีนายนะครับไม่ต้องเข้ากะไม่ต้องเข้าเวรนะทุกคนเนาะเนี่ยครับรายได้วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหถ้าฟุกๆเนี่ยโอ้โห นะครับเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกคนนะเนี่ยครับดูครับพลังของไม้สิบบาทขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านหรอกครับทุกคนนะขอแค่เนี้ยก็พอใจแล้วทุกคนนะขายของเสร็จก็กลับไปอยู่กับลูก กับเมียแค่นั้นนะอยู่กับพ่อกับแม่นะทุกคนเนาะสบายใจครับนะลองดูฮะลองดูนะครับ ทุกคนฮะนะครับไม่ลองทุกอย่างมันไม่รู้นะความรู้สอนทุกอย่างฟรีไว้ในช่อง YouTube หมดนะต้องเสียระยะ เสียสละระยะเวลานะของทุกท่านนะเข้าไปศึกษาดูนะผมมีหน้าที่ถ่ายทอดให้ทุกท่านนะเห็นให้ทุกท่านรู้นะครับให้ทุกท่านมีอาชีพนะผมก็จะถ่ายทอดต่อไปแค่นั้นเองเนาะทุกคนเนาะนะครับลองลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับเนี่ยครับเป็นคางนะคางเปรูนะครับนะครับ ผมจะใช้แต่คางเปรูนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแค่เนี้ยทุกคนนะง่ายๆนะครับทุกคนนะดูครับ นี่สบายสบายนะครับเนี่ยลูกค้ายังไม่มาเราก็เติมถ่านนะเนี่ยครับเติมถ่านเนี่ยลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆเห็นไหมครับทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับเขาสั่งแล้วเขาก็ไปนะเนี่ยครับ เนี่ยอาชีพนี้ผมขายมาสิบเอ็ดปีแล้วทุกคนนะน้ำจิ้มจะใกล้จะหมดแล้วนะครับนะครับมันพฤหัส เวลาผมถ่ายทำประมาณห้าโมงกว่านะครับห้าโมงกว่านิดๆนะทุกคนเนาะเนี่ยครับเห็นไหมครับดูครับนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ นะครับถ้าทุกท่านเอาจริงเอาจังกับมันรายได้ดีมากนะทุกคนนะนะครับตรงจริตกับมันรายได้ดีมากนะครับปลาหมึกย่างนะทุกคนนะเนี่ยครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนด้วยทุกคนเนาะย่างเสร็จราดน้ำจิ้มใส่ถุงให้ลูกค้าจบนะครับนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับเห็นไหมฮะทุกคนนะเนี่ยครับลูกค้ามายืนรอซื้อเนี่ยเห็นไหมหยิบเขาก็ไปเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับคนละสิบไม้ยี่สิบไม้ทุกคนดู เนี่ยครับเห็นไหมฮะ พลังของไม้สิบบาททำในการขายปลาหมึกย่างอ่ะทุกคนนะดูครับ เนี่ยมาหยิบอีกละเห็นไหมครับนี่ออกไปลงมือทำนะครับออกไปลองดูนะครับไม่ลองชีวิตมันไม่รู้นะครับทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่เสี่ยงถ้ามันคุ้มอ่ะลองเสี่ยงดูเถอะเนาะ ถึงการล้มอ่ะถึงเราจะล้มอ่ะถึงจะล้มในการทำธุรกิจมันก็ล้มไปข้างหน้านะทุกคนนะนะครับเราไม่ได้ล้มถอยหลังนะนะครับการอยู่เฉยๆนะเราจะถอยหลังนะครับเนาะลองดูนะครับลองดูเนาะทุกคนเนาะนี่ ดูครับ นี่